สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สนใจครีมสูนเขางัว ขวดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับรวมส่ง มีบริการปลายทางนะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังคาโวมอก ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขวดขนาดสามสิบมิลลิลิตรนะครับขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลนะครับ งัวท้องอ่อนท้องแก่ใส่ได้นะครับงัวน้อยอายุ สิบมื้อขึ้นไปใส่ได้นะครับ ใส่ได้กับพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากากเกลื้อนเหลือบไรนะครับพี่น้องเทราดหลังเลยบ่ต้องผสมหยังนะครับ ปลายทางมีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง แต่ว่าจัดโปรโมชั่นสิบแถมหนึ่งนะครับเงินโอนส่งฟรีนะครับ แล้วก็มียา ไล่แมลงนะครับพี่น้องดอม่านะครับขวดร้อยซีซีผสมน้ำฉีดพ่นตามตัวงัวตามคอกได้นะครับบ่มีปัญหา ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่น้องปลายทางสองร้อยบาท
พวกนี้เวลามันดูสังเกตมันก็ปล่อยไม่ให้กินอาหารไม่กินอาหารไม่มีอะไรแล้วเราไม่ดูมันเลยมื้อสองมื้อนี่ทรุดไปเยอะเลยอ่ะ
ต้องเป็นนะครับ
ต้องดูต้องดู
ต้องดูอาการวัวให้เป็นนะครับ
ใช่ใช่
ฉีดยาให้เป็นนะครับ ยาตัวไหนใช้กับลูกอันไหนต้องเป็น
ใช่ ใช่ ต้อง ไม่ไม่รู้ก็ต้องถามเออว่าเออโรคปอดมีน้ำมูกเนี่ยเราจะต้องใช้ยาตัวไหนกับอะไร
พื้นฐาน ครับ ครับ
อ่า หรือยาบำรุงอ่าอย่าง บี สิบสองอย่างเงี้ยทั่วไปนั่นกินอาหารน้อยแต่ว่าไม่ป่วย ก็ต้องเอายาบำรุงช่วยเอ่อสิบห้าวันสักเข็มหนึ่งหรือเจ็ดวันสักเข็มหนึ่ง
ครับ
อย่างเงี้ยก็ต้องบำรุงไป มันจะได้กินอาหารเพิ่มมันก็ก็จะได้อ้วนเร็วอะไรเร็ว
ครับ
ต้องดูมันให้มันชัดเจนแล้วบางคนเลี้ยงปล่อยปละละเลยปล่อยให้เขาหากินเองอะไรเอง เทอาหารแล้วก็แล้วกันไม่ได้ไปดูรางดูอะไรว่ากินหมดไหมอะไรไหมเงี้ย มันก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยละเลยแล้ววัวป่วยวัวอะไรไม่กินขึ้นมาเนี่ยพอถึงเวลามันไม่กินสองสามมื้อเนี่ย
ครับ
ภูมิต้านทานมันก็จะต่ำ แล้วมันจะทำให้อาการหนักขึ้นก็จะเอาไม่อยู่
ครับ ก็จะโทษเลี้ยงวัวไม่ประสบความสำเร็จเลี้ยงวัวขาดทุนนะครับ
เออ เออใช่ใช่ต้องต้องต้องโทษตัวเราก่อน ต้องโทษตัวเราก่อน งั้นไม่ได้หรอก
นี่นะพี่นะ
อันตราย
แม่งหลายนะครับพี่นะ ต้องโอ้ต้องสังเกตนะครับ
อันตราย
เช้ากลางวันเย็นเลยนะครับ
ต้องดู ถ้าซึมนอนไม่ลุกต้องคลำหูดูก่อนว่ามีไข้เปล่า ถ้าหูไฟหูเย็นเนี่ยมีไข้แล้ว
ครับ
ถ้ามีไข้ก็แก้ไข้เลยจบ
ครับ
เดี๋ยววัวก็ลุกขึ้นกระฉับกระเฉงไอ้ที่ไม่ลุกเนี่ยไข้ขึ้น
ครับ ครับ
คือนอนซึม ไม่ย้ายเอื้องไม่ย้ายอะไรอย่างเงี้ย คลำหูดูถ้าหูเย็นเนี่ย ฉีดเลย
ครับ เพราะปกติหูเขาจะไม่ไม่เย็น
ไข้ขึ้น ไม่เย็นต้องอุ่นครับ
ครับจะอุ่นนะครับ อาการไข้ของวัวก็สังเกตง่ายๆนะครับจับหูนะครับ
อืม อืมคำปลายหูดูก็รู้แล้ว ถ้าหู
ควายก็เหมือนกันนะครับควายก็เหมือนกันครับ
ใช่
หูเย็นนะครับ
อืม
จมูกไม่มีน้ำ
อืม
ติดเกาะติดนะครับ
ใช่ใช่ไม่มีน้ำมูกไหลก็โอเค
ครับ แล้วก็
ก็ปกติ
ยืนไม่เคี้ยวเอื้อง ก็ผิดปกตินะครับ
ผิดปกติครับ
เพราะปกติต้องเคี้ยวเอื้องนะครับ
ถ้า อ่าเคี้ยวเอื้องนอนก็ต้องเคี้ยว
ครับ
เนี่ยเหมือนนอนอย่างเงี้ยเขาก็ย้ายเอื้องของเขาตลอด
ครับ
แต่มันก็ไม่เยอะนะ
ครับ
พวกพวกโรคต่างๆมันก็มีการป้องกันฉีดยาวัคซงวัคซีนล่วงหน้าได้โรคปกติอะ
ครับ ลำปีปากเท้าเปื่อย
อ่าลัมปี ขาแข็ง
ขาแข็ง ไข้ขาแข็งนะครับ
ใช่ มันก็
แล้วก็จะมี อะไรอีก คอตีบ คอบวม
อืม
ก็พวกนี้เป็นโปรแกรมวัคซีนที่ต้องฉีดอยู่แล้ว
คือ โปรแกรมวัคซีนใช่
มันก็ไม่ได้อันตรายถ้าเราทำนะครับ
คือทำไว้ทีก็หกเดือน
ครับ
ก็จดวันไว้ทำวันไหนครบกำหนดแล้วก็ทำซะ
ครับ
แค่นั้นจบ คือเราเราป้องกันไว้แล้วอะแต่ถ้าพวกไข้ฉุกเฉินป่วยประจำวันประจำอาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็ดูหูดูอะไร
ครับ
สังเกตอาการมัน
ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับ มันก็เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ
ใช่ อื้อหือเยอะจริง
เลี้ยงวัวก็ต้องดูแลนะครับพี่น้องจริงๆนะครับ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยก็ จะมาโทษวัวก็ไม่ได้นะครับ เราเลี้ยงเขาเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่
เออ เดี๋ยวไปซื้อไปแล้วก็โทษวัวไม่แข็งแรงก็ไม่ได้เราไม่ดูบางทีเคลื่อนย้ายไปมันเจอเนี่ยไอเนี่ยพวกพาหะพวกเนี้ยพวกแมลงพวกเนี้ยสำคัญ
<laughs> แมลงนะครับ
มันบินไปทั่ว
แมลงก็จะมีโรคติดต่อนะพี่น้อง
อืม ใช่ มัน
ติดต่อนะครับ หลายอย่างนะครับ
มัน มันกัดตัวนี้มันก็บินไปหาตัวโน้นมันกัดมีปีกอ่ะ เราต้องคอยดูมัน
เป็นพาหะนำโรคเลยนะครับ ก็ โรคที่มากับแมลงก็
เยอะ
อู้เยอะนะพี่น้อง
เยอะเยอะมาก
พวก
ลำปงลำปีที่ติดเร็วๆพวกนี้ก็มาจากแมลงเนี่ยแหละล้วนๆเลย
อ๋อลำปีนะครับ
พวกเหลือบพวกอะไรพวกเนี้ย มันบินไปแล้วไปทั่วแล้วจะ
แล้วก็มีพยาธิ พยาธิเม็ดเลือด
อืมแล้วแล้วยิ่งเราอยู่ใกล้กันเป็นชุมชนอยู่ใกล้หลายคอกอย่างเงี้ย
นะครับ ครับ
มันกัดคอกโน้นแล้วก็บินมาคอกเราอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็นำเชื้อมาเผยแพร่คอกเราอีก แพร่คอกเราเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเอ่อ ป้องกันให้ดี คอร์สยาหนึ่งก็มีหกเดือนหกเดือนก็จดวันที่ไว้อะไรไว้ครบกำหนดก็ทำสัก
อ่า ปากเท้าเปื่อยนี้ หกเดือนใช่ไหมครับ
หกเดือน
ลำปีล่ะครับ
ลำปีก็ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำหกเดือนครั้งอยู่แล้ว
หกเดือนนะครับ
ก็ทำกันไว้ ทำกันไว้เลยเพราะยาบ้านเราลำปีตอนนี้ไม่ขาดมันไม่เหมือนตอนใหม่ๆ
<laughs>
อ่า
ใหม่ๆก็ที่มันเป็นหนักๆคือหนึ่ง ยาเข้ามาช้านะครับ
ก็ก็กระทรวงเกษตรไม่มียา
กระทรวงเกษตรกรมปศุสัตว์ไม่มียาเลยนะครับพี่น้อง
ไม่มียาเลยต้องซื้อตลาดมืดหนึ่งผมมาซื้อหลอดหนึ่งห้าพันน่ะ
ช่วงนั้นแพงนะครับ นำเข้านะครับนำเข้าก็ต้อง ช่วงนั้นใครไม่ฉีดก็ถ้าเป็นฟาร์มใหญ่ๆที่เขาเลี้ยงเขารู้ เขาศึกษาเขาทันกับโรค เขาก็จะซื้อหาซื้อมาฉีดเลยนะครับนำเข้า
ก็มันต้องป้องกันนะครับวัวตัวหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านแล้วมันเสียค่ายาห้าพันเนี่ยมันต้องยอมอะ
ครับ
<laughs> เราเราต้องเอ่อแลกอ่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นเกษตรกรเขาก็เลี้ยงเขาไม่ไม่ ไม่มีความรู้เราเป็นโรคใหม่ด้วยอาจจะรู้ไม่ทันโรคด้วยหรือก็ไม่รู้จะไปติดต่อซื้อวัคซีนที่ไหน นะครับ
ใช่
เพราะขนาดกรมปศุสัตว์ก็ยังไม่มี
ไม่มีตอนนี้มีแล้วตอนนี้ครบแล้ว
นะครับ แต่ตอนนี้มีนะครับพี่น้อง
ตอนนี้เหลือเฟือเลยก็แจกให้เกษตรกรด้วย
เหลือเฟือ
ตอนนี้ลำปีก็ถือว่าไม่ใช่ยาแพงแล้วมันแจกแจกให้เกษตรกรหรือฉีดเองได้เลย
ครับ
ถ้า เอ่อเจ้าหน้าที่เขาไม่ว่างเราก็ฉีดเองเลยเพื่อความรวดเร็ว
ครับ อู้แต่เหลือบเยอะนะครับเนี่ย
เหลือบเยอะมันบินมา
เหลือบเยอะนะครับ ตัวอันตรายเลยนะครับ
คือของเรามันมันทำยาครบไงเราก็ เฝ้าระวังไม่ค่อยนั่น
มีผลมากนะครับต่อสุขภาพวัวนะครับ
มีผล แมลงเนี่ยมีผลมาก
กินอิ่มนอนไม่หลับ
คือของเรานี่
คอกไม่สะอาด
ได้เปรียบว่า ห่างจากเอ่อข้อคนอื่นเนี่ยมาระยะไกลเราเราอยู่เดียว
ครับ
คือกว่าจะมีวัวทีไปเป็นสิบสิบโลยี่สิบโล
ครับ
เราก็เลยไม่ค่อยไอ้กังวลเรื่องแมลงเท่าไหร่
ไม่เหมือนไม่เหมือนแถวบ้านผมนะครับ
อ่าที่อยู่ใกล้ๆกันน่ากลัว
มีเกือบ คอกติดกันเลยนะครับ
อ่าใช่เกือบทุกบ้านอยู่เป็นชุมชนอย่างนั้นน่ะแต่ของเรานี่มันกระเด็นเข้าไงมันไกลเขา
ถ้าเป็นก็จะเป็นทั้งหมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่มันติดกัน
<laughs> อันตราย
แพร่เร็วมากแมลงมันบินไม่หยุดอ่ะ
ครับ แล้วเป็นแล้วแบบเขาก็ไม่ได้สนใจทำโปรแกรม ปศุสัตว์มาทีก็ปากเท้าเปื่อยก็เป็นโรคแล้วค่อยออกมาฉีดนะครับ แถวบ้านผมนะครับไม่มีแบบปีละครั้งด้วยนะครับ
โอ้ย เป็นแล้วเป็นแล้วออกมาฉีดมันไม่ทันกัน มันต้อง
แทนที่จะมาฉีดเขาก็รู้
มันต้องคุม ต้องคุมไว้เลย
เขาต้องรู้ว่าต้องอ่ะปีหนึ่งฉีดสองครั้งคุณก็ออกมาเลยนะครับคุณคุณทำโปรแกรมให้เกษตรกรเลยนะครับ
คุมไว้ก่อน ใช่ อืม ใช่ใช่ ต้องต้องคุมแล้วเราก็ไปพบได้ถ้าเขาไม่ออกมาเราก็ไปพบเขาที่ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์
ครับ โอ้ไปขอแล้วไม่
เออไม่ให้
ไม่ให้ไม่อยู่
โอ้โหอย่างนี้ยาก
ปวดหัวเลยครับ
อย่างนี้ยากงั้นก็ไปที่ร้านค้าจำหน่าย อ่ายาของพวกอ่าวัว
อ่า
พวกอะไรพวกนี้
เพราะลำปีหาซื้อตามร้านค้ามีนะครับแต่วัคซีน ปากเท้าเปื่อยนี้ผมยังไม่เจอร้านซื้อเลยครับ
ไอเดี๋ยวนี้มีแล้วร้านร้านร้านปศุสัตว์ประจำจังหวัดร้านใหญ่ๆมีมีมีร้านขายยามีครบเลยครับ
มีใช่ไหมครับ เดี๋ยวต้องหาไปฉีดนะครับ
ร้านใหญ่ๆอ่ะ
ก็ยอมยอมซื้อนะครับพี่น้อง
อย่างอย่างสุพรรณเนี่ยร้านสอปศุสัตว์อยู่ทางไปวัดป่าเลไลเนี่ย
ครับ
อยู่อยู่ฝามือเนี่ยติดกับอ่าใกล้ๆโรงเรียนกนสูตร เนี่ยร้านใหญ่เลยประจำจังหวัดเลยมีครบเลยครับ
ครับ
เนี่ยเขามีครบไม่ถ้าไปขอปศุสัตว์ไม่ได้เนี่ยไปซื้อเอาเลย ไม่ต้องไปคอยเขา
อ๋อ โอ้คอยไม่ไหวครับรักษาลำบากมากนะครับ
เออ ใช่ใช่ถ้ามันเป็นแล้วเนี่ยมันไม่ดีเพราะว่าพวกนี้มันเป็นภายใน
ครับ
มันถึงปะทุออก ลำปีมันเร็ว
หมด
คือ จากจุดเล็กๆเนี่ยกลายถึงเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทอ่ะ มันปะทุขึ้นมาเหมือนฝีเลยถ้ามันแตกอ่ะ
แตกลอกออกเป็นยวงเลยนะครับ
ใช่เป็นยวงเลยแล้วมันเป็นแผลเป็นเลยนะเป็นแผลเป็นเลยไม่หายด้วยมันเป็นเป็นเป็นแผลเป็นเลย
ครับ ถ้าลงปอดลงอะไรนี่โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อยไม่ทันเลยถ้าลงปอดแล้วเสร็จเลยถ้าวัวนอนเป็นลำปีเนี่ยนอนไม่เกินสามสี่วันเนี่ยไส้เน่าหมดละเรียบร้อยเลยถ้าไม่ลุกนะ
และ อ๋อ ครับ
ผมเคยมีประสบการณ์ต้องใช้รอกสองตัว
ครับ
วัวเนี่ยต้องให้ยืน
ครับ
พอนอนเนี่ยเขาจะทับของเขาแถบหนึ่งเลย
ครับ
อีกแถบหนึ่งเนี่ย ขยับเขยื้อนไม่ได้เนี่ยเขาก็จะยันลุกไม่ไหว
ครับ
ขานี่อ่อนแรงแล้วภายในเนี่ยแถบที่ทับถ้าไม่กลับแถบเนี่ยก็จะช้ำเลยเน่าเลยใส่เสื้อเน่าหมด
ครับ อ๋อ
เนี่ยทำให้ไปเร็วมาก
ถึง ถึงว่าล่ะนะ
เพราะฉะนั้นต้องใช้ของผมใช้รอกสองตัวเลย
ครับ ดึงขึ้น
ขึ้นคานเลยดึงขึ้นยืน
ให้ยืนให้ได้
ยืนถ้าไม่ยืนก็ลอกแฝนไว้
ครับ
ลอกแปะไว้เลยพยุงไว้เลยอะ
ยังไงก็ต้องอยู่ท่ายืน
ต้องใช้ยืนอย่างน้อยๆวันหนึ่งเนี่ยต้องยืนหกเจ็ดชั่วโมง
นะครับ ครับ
ก่อนจะให้นอนเนี่ย ถ้ายืนนี่อยู่ได้ถ้าถ้านอนนะไม่เกินสามสี่วันเรียบร้อยเลย
ครับ ครับ
เอาไม่ทันอะ แต่ถ้ายืนเนี่ยไอไอไอไส้เส้ยเขาเนี่ยขาเขอเขาเนี่ยไม่ทับกันอะไรกันเนี่ย
ครับ
เขาได้พยุงร่างกายเขา
ป่ะนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไป ถ่ายอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมก็เป็น เกร็ดความรู้นะครับสำคัญที่ต้อง ที่ต้องพื้นฐานที่ต้องรู้เลยนะครับ พี่น้อง สิรอแต่หมอนี่เรียบร้อยนะครับ
พนักงานเขาน้อยไม่ทันหรอก
ครับ ต้องทำเป็นให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วจะประสบความสำเร็จนะครับ พี่น้องโอกาสขาดทุนกันหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมผม ไอตู่ควายใหญ่ครับผมฉายาแล้วก็เป็นเจ้าของจันทงาครับผม สอรุ่งเรืองฟาร์มควายไทย วันนี้ผมก็มาเสนอครับผม อาหารทางเลือกครับผมเป็นถั่วเหลืองอบแห้ง โดยที่ผ่านกระบวนการการต้มสุกมาแล้วแล้วก็เอ็กทูดมาแล้วครับ มันสี ย่อยสลายง่าย แล้วก็ พลังงานกับโปรตีนคือมันมาจากพืชล้วนไม่มีสิ่งเจือปนครับผม เพราะว่ามันเป็น ถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้คือ ดีต่อสุขภาพควายครับ
โปรตีนจาก
แม่นครับ
จากเปอร์เซ็นต์ครับ
โปรตีนหนึ่งร้อยกรัม ต่อ ยี่สิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถ้าผู้ใดให้กินฮอดกิโลหนึ่งกะ คูณสิบไป ครับผม <laughs> มันเบาเบาเบาหลายบ่ได้ครับ แล้วก็ผู้ใดสนใจครับผมกะนี่เลยครับ ตามนี้เลยครับที่อยู่เบอร์โทร ก็เป็น Facebook ครับผม ไม่มีไขมันตกค้างครับแล้วก็ ดีดีต่อสุขภาพควายครับผสมติดง่าย ยังนี่ครับตัวอย่างอย่างพี่จันพี่จันก็จะกินแค่เช้าครึ่งกิโลเย็นครึ่งกิโลครับ จนตอนนี้ได้เบรกแล้วครับ เพราะว่ายันขึ้นตัวแม่บ่ไหว
<chuckles>
ก็ได้เห็นเห็นผลแล้วครับเห็นผลกับหลายๆฟาร์มที่เอาไปใส่ หลายๆฟาร์มเอาไปใส่แล้วก็หลายๆฟาร์มที่เป็นตัวแทนจำหน่ายผม กันผู้ใดสนใจก็ตามนี้เลยครับเบอร์โทรตามนี้
ครับ
ครับผม
ถุงจักบาทครับ
ถุงหนึ่งขายปลีกนะครับแปดร้อยห้าสิบครับผมแปดร้อยห้าสิบทั่วประเทศครับ
รวมส่ง
รวมส่งครับผมแต่ก็ต้องมีขั้นต่ำ
หรือ ครับ
<laughs> ในปริมาณขั้นต่ำครับผมเพราะว่า ยังว่าเนาะค่าใช้จ่ายในการเดินทางครับ
ครับ ถุงจักโลครับ
ถุงหนึ่งสามสิบโลครับผมสามสิบกิโล ถุงเขาก็เป็นถุงเคลือบอย่างดีครับ
โอเค
บ่ต้องบ่ต้องห่วงเรื่องความชื้นครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณครับ